สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธนูนะคะ ชาวธนูก็คือผู้ที่เกิดนะคะในช่วงวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ 23 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะช่องหงดูแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เกณฑ์การแบ่งตามแบบตะวันตกนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่านะคะที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ ก็เราก็จะมาดูดวงความรักกันนะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ 2564 เป็นการดูแบบทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะคะ มันเป็นการดูแบบ ทั่วไปอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาหน้าไพ่ไปตัดสินอะไรในชีวิตคุณนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline เท่านั้นก็พอ ถ้ามันไม่ตรงกับสถานการณ์ก็สามารถข้ามไปได้นะคะ ลองไปดูของคนโสดหรือว่าไปดูของคนมีคู่ก็ได้ว่าสถานการณ์เราตรงไหมนะคะ เพราะบางครั้งดูแบบทั่วไปเนี่ยมันก็จะผสมกันนะพลังงานนะคะ เราก็จะมาเริ่มจาก ความรักของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคนไม่ชัดเจนก่อนนะว่า ตอนนี้เดือนพฤษภาคมความรักของคนไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะไปดูกันนะ ไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวธนูนะคะ ที่ความรักไม่ชัดเจนนะคะ มันจะมีไพ่นะคะ Page of Pentacles มีไพ่ The World นะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ จะเก็บหมดไหมนี่ แล้วก็มี Nine of Swords มี Nine of Rods นะคะ ไว้ตรงนี้เลย The Strength นะคะ แล้วก็ไพ่ Death มี Five of Rods นะคะ แล้วก็ King of Cups แล้วก็มี Three of Pentacles นะคะ ก็สำหรับคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ย เหมือนกับว่า คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ ผมขอขยับ กล้องนิดนึง อาจจะมี การเริ่มต้นหรือมีความคิดที่จะ จริงจังกันนะคะ มันมีไพ่ The World แล้วก็ Page of Pentacles หรือว่าเด็กถือเหรียญเนี่ย คืออาจจะใช้เวลานะคะที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคนรอบตัวคุณหรือคน รอบข้างคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณ หรือจะเป็นคนทางบ้านเนี่ยเหมือนพยายามไม่อยากให้คุณคบกับคนคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังคบอยู่ตอนนี้ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ มันมีไพ่ The World ไพ่ King of Cup หรือ ราชาถ้วยกับไพ่ The World นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็น คนจีนไต้หวันญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนที่ ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือไม่ก็กำลังคาราคาซังกันอยู่นะคะ มันมีไพ่ Death แล้วก็ไพ่ Nine of Swords เนี่ย น่าจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าเป็นพ่อม่ายก็ได้แล้ว เพื่อนรอบตัวหรือคนรอบข้างคุณเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าคนคนนี้ คุณเองจะไปเป็นภรรยาน้อยหรือจะเป็นซ้อนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นห่วงเขาไม่อยากให้คุณน่ะ เข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ หมายถึงว่าคนรอบตัวคุณเนี่ยเขาอาจจะมองแบบนั้น แต่จริงๆแล้ว คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่ความสัมพันธ์นะมันจบไปแล้วนะ เขาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ที่อาจจะเข้ามา มีความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้อยู่ด้วยกัน หรือมีแนวโน้มที่จะได้คบกันจริงๆจังๆ อาจจะมีคอมมิตเมนต์ได้นะคะ คุณเองอาจจะไปสัมพันธ์กับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีพิจิก นะคะ ที่เกิดในวันเสาร์ หรือเกิดในวันจันทร์นะคะ อาจจะไปเจอคนวันจันทร์นะคะ จันทร์วันเสาร์ ลัคนาสิงห์แล้วก็พิจิกนะคะ อาจจะสัมพันธ์กับคนที่เลือก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้ได้นะคะ คนที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าอาจจะเป็นคนรักที่มาจากเรื่องของการคบกันในด้านของการงาน นะคะ เป็นลูกค้าที่มาติดต่อเป็นซัพพลายเออร์นะคะ หรือเป็นคนที่ต้องดีลกันในเรื่องของการงาน นะ แต่คนรอบข้างคุณนะเขาอาจจะไม่ค่อย happy กับคุณนะคะ เขาอาจจะคิดผิด เขาอาจจะมองว่าคุณเองอาจจะโอ้ไปคบกันแบบนี้ อาจจะไปเป็นการคบซ้อนหรือเปล่า เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คนคนนี้เนี่ยนะกับคุณเนี่ยสามารถเข้ากันได้ดีนะคะ เพราะว่าเขามีความเป็นธาตุน้ำส่วนคุณเนี่ยมี strength มีความแข็ง มีความเข้มแข็ง ส่วนเขาก็โอนเขาเรียกว่าอ่อนโยนนะคะ มีการยอมกัน คือเขาค่อนข้างที่จะยอมให้กับคุณพอสมควร มีความเกรงใจ มีการยอมกันตามใจคุณนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะ happy นะ เข้ากันได้นะคะ เป็นไพ่ The World เนี่ยค่อนข้างจะมีความสุข แล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะเริ่มต้น การไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอุปสรรคของคุณก็คือคนรอบตัวหรือคนที่มีอิทธิพลกับคุณ คนที่บ้านนะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้ามามี อะไรมากมาย เพราะว่าตอนนี้คือคุณเองก็ไม่ได้สนใจ เพราะคุณคิดว่าคุณก็เป็น คุณมีความมั่นใจอ่ะ คุณคิดว่าคุณมองเขาออกแล้ว คือเขาไม่ได้ คือคุณเป็นคนคบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อย แคร์หรือว่าไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นการคบของคุณ2คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนที่ไม่ชัดเจนนะ มีแนวโน้มที่จะได้จริงจังถึงขั้น commitment กันนะคะ อาจจะมีการเดินทางหรือว่า มีความคิดนะคะ ที่เขาอาจจะมาอยากมาอยู่กับคุณ หรือคุณอยากไปอยู่กับเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ไปดูนะคะสำหรับคนไม่ชัดเจนนะ ก็ค่อนข้าง happy นะคะ ค่อนข้าง happy นะสำหรับคนไม่ชัดเจน ทีนี้ไปดูคนที่ เป็นคนโสดกันดูซินะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอไปดูคนโสดหน่อย คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ จะมีไพ่ The Tower นะคะ มีไพ่ Ace of Pentacle นะคะ มี5คทานะคะ มีไพ่7ถ้วยนะ มี8คทานะคะ มี3ดาบ แล้วก็มีไพ่ Page of Cups นะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะ หงมองว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างเสน่ห์แรงมากๆเลยนะคะ มีคนเข้ามาแย่งคุณหรือแย่งมีการทะเลาะกันหรือว่ามีการเข้ามาแย่งคุณน่ะนะ เหมือนเข้ามาแย่งกันจีบนะคะ เนี่ยมันมีสิคุณมีเสน่ห์มากๆเลยช่วงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยแต่ว่าตัวคุณนะคะ อดีตที่มันผ่านมา อดีตของคุณไม่ค่อยจะแฮปปี้นะ มันมีการเลิกราหย่าร้างหรือว่า มีการทะเลาะเลิกกันไปนะคะ มีประสบการณ์ความรักมาแล้ว ตอนนี้คุณมีโอกาสเข้ามาใหม่ๆ เห็นไหมคะ มีโอกาสทางด้านของความรักเข้ามา หรือมีตัวเลือกเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครๆตอนนี้ก็อยากได้คุณนะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ แต่ว่าคุณเองอ่ะกลัวเจ็บนะคุณกลัวว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณเจ็บอีกนะหรือไม่ก็อาจจะเข้ามาหลอกคุณหรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่บอกว่าเขาโสดอะไรอย่างเงี้ยคุณกลัวกับการผิดหวังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจะค่อยๆพัฒนาไปตามขั้นตอนนะคะคุณจะไม่ด่วนตัดสินใจเหมือนที่เคยทำมาแล้วนะที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเคยแบบตัดสินใจรวดเร็วในเรื่องของการคบคนมันก็เลยทำให้เกิดการขัดแย้งหรือว่ามีการเลิกรากันเร็วเหมือนกันนะคะอาจจะได้ไม่ได้มองหน้ามองหลังเพราะว่าสิ่งที่คุณกลัว แสดงว่าที่ผ่านมาในอดีตของคุณน่าจะเคยเจอกับในเรื่องของการที่ ใครบางคนอาจจะมีคนรักอยู่แล้วหรือเป็นการคบซ้อนคุณเองก็เลยระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะก็คิดว่าต่อจากนี้ไปความรักกับคนที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ยคุณจะใช้เวลาหรือว่าใช้ การพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนหรือค่อยๆพัฒนาความรักไปนะคะเนี่ยคุณจะได้เจอความรักนะจะมีคนเข้ามาจีบคุณแล้วก็ คุณเองแต่ว่ามันจะเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะมันจะเป็น stage แรกเท่านั้นเองนะมันยังไม่ได้ถึงการที่แบบคบกันมั่นคงนะแต่ว่ามันก็จะมีคนเข้ามาเยอะมีคนมาให้คุณเลือกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองนะคิดว่าโอกาสที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยคุณจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันดีขึ้นคุณจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์คุณจะไม่ด่วน ตัดสินใจเหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะสำหรับคนโสดนะทีนี้ไปดูคนที่มีคู่สินะคนที่มีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง ขอดูความรักของชาวธนูคนมีคู่หน่อยนะคะ คนธนู คนมีคู่เป็นอย่างไร นะคะมันจะมีนะ มีไพ่เดอะฟูลนะคะคนมีคู่นะ มี5คทานะคะ มี Queen of Wands มีไพ่10ดาบนะคะ แล้วก็9ถ้วย ไพ่5ดาบนะคะ แล้วก็3ถ้วยนะสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ค่อนข้างมีปัญหากันนะคนมีคู่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะอาจจะมีปากเสียงกันถึงขั้นเลิกราได้นะมันมีไพ่10ดาบขึ้นมานะคะ พร้อมกับไพ่เดอะฟูลโทษทีนะคะ กล้องมันมูฟนะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ นะต้องระวังนิดนึงนะระวังนิดนึงเพราะว่าหง เห็นว่ามันมีไพ่ เนี่ยมันมีไพ่ The Fool กับไพ่10ดาบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นการจบแล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นต้องระวังการเลิกราหย่าร้างหรือการทะเลาะกันนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการคบซ้อนเข้ามานะ3คทานะคะ มีการหึงหวงกันเนี่ย แล้วอาจจะเป็นคุณหรือเขาที่แบบ อาจจะเรียกว่าค่อนข้างเจ้าชู้นะคะเนี่ย ชอบมีคอลเลกชันนะคือไม่ยอมคบแค่1นะ พออาจจะเป็นคบ2คบ3ก็ได้ เพราะว่า9ถ้วยเนี่ยเขาชอบมีคอลเลกชันนะคะ หงเคยเห็นมาคนที่มีไพ่เนี้ยมักจะ ไม่ใช่มีแค่คนเดียวนะ มีมากกว่า2คนด้วยจริงๆนะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบ เจ้าชู้อ่ะ แล้วก็ หน้าที่การงานอาจจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็ เขามองว่าน่าจะแบบโอเคไงดูว่ามีความมั่นคง แต่ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาเนี่ยมีคู่มีอะไรไหม ไม่ได้สนใจตรงนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของการหึงหวงกันนะคะ การหึงหวงเนี่ยจะนำไปซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้น10ดาบเลยนะคะ เนี่ยมันมีการแทงข้างหลังกัน แล้วมีการหึงหวงนะ เพราะฉะนั้นมีใครบางคนที่ทำอะไรลับๆนะ แล้วก็ทำให้คุณเจ็บปวด คุณเองอาจจะจับได้นะคะ เนี่ยคุณจับได้แล้วอาจจะมีการหึงหวง มีการปะทะคารมกัน มีการทะเลาะกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างมีความขัดแย้งกันนะ เพราะฉะนั้นก็คนมีคู่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจานะคะ เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีความรักกันอยู่ตรงนั้นนะ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องของการหึงหวงการทรยศนะ การหักหลังกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ ถ้าเป็นคนที่ ค่อนข้างไม่ชอบในเรื่องของการ มีการคบมากกว่าหนึ่งก็อาจจะมีการเลิกราได้นะคะ จะมีถึงแม้ว่าเลิกกันแล้วไม่แฮปปี้คุณก็ยังอยากจะเลิก หรือมองได้อีกแง่หนึ่งคนที่เข้ามาเป็นมือที่3นะคะ จะเป็นคนที่เด็ก นะ เป็นเด็กกว่า แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจว่า คนที่เขาคบเนี่ยมีคู่หรือไม่มีคู่อ่ะ เขาพร้อมสำหรับการตื่นเต้นหรือว่าการสนุกหรือว่าการที่แบบเขาไม่ได้คิดอะไรนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามาแย่งชิงความรักของคุณนะ น่าจะเป็นคนที่เด็กกว่านะคะ เขาไม่ได้คิดอะไรหรอก ไม่ได้กลัวอะไรเลย เห็นไหมคะ ถึงตกหน้าผาแล้วก็ยังไม่สน เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนไม่แคร์ความรู้สึกใครด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็ อาจจะต้องคุยกับคนรักหรือคุยกับคู่ของคุณนะคะ ตกลงกันว่าจะเอายังไงนะ ถ้าคบกันไปแบบนี้ 3 คนแบบนี้ก็ มันก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยมันมองว่ามันมีการทรยศหักหลังหรือมีการทำอะไรที่มันไม่ทำให้ไม่ happy นะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนมีคู่นะก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการคบซ้อนอาจจะเป็นฝั่งคุณอาจจะเป็นฝั่งเขานะคะก็ได้มันมาจากที่ทำงานอ่ะผมมองว่าน่าจะมาจากที่ทำงานถ้าไม่ได้มาจากที่ทำงานก็จะมาจาก entertainment นะคะที่เขาไปกินไปดื่มอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง นะคะระมัดระวังหรือไม่ก็เป็นสถานบันเทิงเนี่ยมองได้นะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นสถานที่บันเทิงที่มีคนที่ชอบเป็น คนที่ทำงานบันเทิงอะนะมาจากสถานที่บันเทิงนะมือที่3นะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเนี่ยให้ชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะมันไพ่มันขึ้นมาด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะสำหรับคนที่ กำลังมีประเด็นกันนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะไปอัปเดตกันในเดือนหน้านะคะทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์นะถ้าเรายังมีความรักกันอยู่นะคะค่อยๆพูดค่อยๆจากันสำหรับชาวธนูที่มีคู่นะคะก็ถ้าสถานการณ์ไม่ตรงลองไปดูของคนโสดกับคนไม่ชัดเจนก่อนก็ได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพลังงานมันก็สลับกันได้นะคะก็ไว้เรามาเจอกันใหม่นะคะเดือนหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ